ความกตัญญูรู้คุณ ย่อมสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด
ในเวลากลางวันที่ทุ่งหญ้าเขียวขจี มีแพะฝูงหนึ่งกินหญ้าภายใต้แสงแดด ลูกแกะน้อยตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอย่างสบายใจท่ามกลางฝูงแพะ ในเวลาไม่นาน หมาป่าตัวหนึ่งเดินอย่างกระตือรือร้น เข้ามาใกล้ด้วยความระมัดระวัง หมาป่าหยุดชะงัก เมื่อมันได้ยินเสียงร้อง แปร่ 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 ซึ่งเป็นเสียงที่ดึงดูดความสนใจของมันมาก ลูกแกะน้อยกำลังร้องส่งเสียงดังไปลั่นท้องทุ่ง เพื่อตามหาแม่ของมัน
แม่ครับแม่อยู่ไหนครับ คิดถึงแม่จังเลยครับ แล้วก็หิวนมแล้วครับ
ความประหลาดใจปรากฏชัดเจนบนใบหน้าของหมาป่า เมื่อเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงของลูกแกะน้อย ที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงแพะ หมาป่ารีบเดินเข้าไป พูดคุยกับลูกแกะน้อยทันที ด้วยท่าทีเป็นมิตร
เจ้าลูกแกะน้อย เธอมาทำอะไรที่นี่ เธอหลงเข้ามาอยู่ในฝูงแพะนี่ ได้อย่างไร เธอควรจะไปอยู่กับแม่แกะของเธอสิ ตามฉันมา ฉันจะพาเธอไปหาแม่เอง
ลูกแกะมองหน้าหมาป่าแบบงงๆ แล้วตอบอย่างใสซื่อบริสุทธิ์ว่า
ฉันกำลังเรียกหาแม่แพะของฉัน ท่านเลี้ยงดูฉันมา และท่านเป็นแม่ที่ใจดีและรักฉันมาก
หมาป่านั่งนิ่ง เมื่อคำเชื้อเชิญของมันไม่สำเร็จ ท่ามกลางความงดงามของทุ่งหญ้า ความสุขกลับคืนมาอีกครั้ง เมื่อแม่แพะกลับมาดูแลลูกแกะน้อยด้วยจิตใจเมตตากรุณา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรมีความกตัญญู รู้คุณกับผู้เอาใจใส่เลี้ยงดู แม้จะไม่ใช่แม่ที่แท้จริงก็ตาม
ถ้าน้องๆ ชอบนิทานสนุกๆ แบบนี้ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ